โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับเทศบาลนครอุบลราชธานี จัดการประชุมรับฟังความคิดเห็น โครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง และปรับปรุงภูมิทัศน์ ริมแม่น้ำมูล บริเวณสะพานร้อยปี สมเด็จพระศรีนครินทร์ และวัดสุปัตตนารามวรวิหารครั้งที่หนึ่ง วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมชั้นสอง ตลาดสดเทศบาลสาม หรือตลาดใหญ่ เทศบาลนครอุบลราชธานี ร่วมกับโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดการประชุมรับฟังความคิดเห็น โครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง และปรับปรุงภูมิทัศน์ ริมแม่น้ำมูล ซึ่งเทศบาลนครอุบลราชธานี ภายใต้การนำของนางสาวพิทยาไชยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี ขอสนับสนุน งบประมาณจากกรมโยธาธิการและผังเมือง เพื่อดำเนินโครงการเขื่อนป้องกันตลิ่ง และปรับปรุงภูมิทัศน์ริมแม่น้ำมูล เพื่อเป็นการพัฒนาถนนวงแหวนรอบใน เชื่อมโยงพัฒนาเศรษฐกิจภายในพื้นที่ ภายในงานมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลและหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลนครอุบลราชธานี ซึ่งนำโดยนางสาวพิทยาไชยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี นายพงศักดิ์มูลสาร รองนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี นายปรีชาศรีสว่าง รองนายกเทศมนตรี นายทรทันชินโกมุก รองนายกเทศมนตรี นายอาทิตย์คูณผล เลขานุการนายกเทศมนตรี นายสลาวุธนิลัตศิริกุล เลขานุการนายกเทศมนตรีนางวรรณสุข ชโลธรลังสี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นางบัวหลวงอาสาพล ประธานสภาเทศบาล พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลนครอุบลราชธานีทั้งสี่เขต นายอำพลทองพุ ปลัดเทศบาลนครอุบลราชธานี นายกฤชพลเมืองเหนือรองปลัดเทศบาล นางสิริเพ็ญพุทธจักร รองปลัดเทศบาล และในโอกาสนี้ได้รับเกียรติจากท่านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายภพภูสมปอง พร้อมด้วยบริษัทที่ปรึกษากรมโยธาธิการและผังเมือง ซึ่งนำโดย ดอกเตอร์อนุวัฒน์ ชโรจน์ประเสริฐ กรรมการผู้จัดการ จากบริษัท บีคอน เอนจิเนียริ่ง คอนซัลแทน จำกัด ในการประชุมรับฟังความคิดเห็น โครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง และปรับปรุงภูมิทัศน์ริมแม่น้ำมูล ได้รับเกียรติจากตัวแทนชุมชน ผู้นำชุมชน และประชาชนในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีเข้าร่วมรับฟังและร่วมแสดงความคิดเห็น นางสาวพิทยาไชยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี กล่าวเปิดการประชุม และกล่าวถึงความเป็นมา และการดำเนินโครงการเขื่อนป้องกันตลิ่งและปรับปรุงภูมิทัศน์ริมแม่น้ำมูล บริษัทที่ปรึกษากรมโยธาธิการและผังเมือง บริษัท บีคอน เอนจิเนียริ่ง คอนซัลแทน จำกัด นำเสนอความเป็นมาของโครงการ และรับฟังความคิดเห็น พร้อมตอบข้อซักถามจากประชาชน และผู้เข้าร่วมประชุมท่านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายภพภูสมปอง กล่าวสรุปถึงโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งและปรับปรุงภูมิทัศน์ริมแม่น้ำมูล และประโยชน์ที่ประชาชนได้รับจากโครงการนี้ หลังจากได้รับฟังการนำเสนอโครงการ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งและปรับปรุงภูมิทัศน์ริมแม่น้ำมูล ผู้เข้าร่วมประชุมซึ่งประกอบด้วยประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลนครอุบลราชธานี ได้แสดงความคิดเห็นโดยมีมติเห็นชอบด้วยการยกมือ ซึ่งประชาชนเล็งเห็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งและปรับปรุงภูมิทัศน์ริมแม่น้ำมูล ซึ่งจะเกิดประโยชน์ต่อประชาชนโดยส่วนรวม